สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นิ่มก็จะพามาทำบ้านต่อนะคะ ก็คือ <laughs> ยังบ้านยังไม่เสร็จนะคะ ก็ยังมีทำประตูอีกนะคะ ประตูตรงไหนไปชมกันค่ะ นี่เลยประตูตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ มาดูว่านิ่มจะทำยังไงใช่ไหม ทำให้มันมีให้มันดูดีกว่านี้หน่อย เพราะว่านิ่มจะทำยังไงอ่ะ นิ่มถึงจะติดตรงนี้ได้ นิ่มก็ต้องถอดประตูออกสิคะ ถอดประตูยังไง มาชมกันค่ะ เดี๋ยวนิ่มจะถอดประตูให้ดูนะคะ ว่านิ่มถอดประตูแบบไหน ยกออกมาเลยค่ะ ยกออกมาแล้วนะคะโอเค นี่ก็คือประตูที่นิ่มยกออกมาแล้ว เดี๋ยวนิ่มจะติดตรงนี้นะคะ ติดยังไงก็มาดูกันค่ะว่านิ่มจะติดยังไง นิ่มก็จะเอาลาย ลายดอกไม้ลายกุหลาบนะคะ มาติด ก็ความยาวก็ได้พอดีค่ะ ความยาวก็พอดีนะคะ แต่ความกว้างก็ก็จะกว้างกันนิดนึงนะคะ แล้วถ้าเราจะติด ติดทั้งแผ่นแบบนี้เลยก็ได้ แต่มันจะไม่สวยเนาะ มันจะไม่สวย ก็เลยก็ก็เลยจะเอาใส่ตรงร่อง ร่องไม้นี่พอดีนะคะ ใส่ร่องไม้นี่พอดี โอเค เดี๋ยวเรามาติดกันก่อน ทำไมติดก่อนล่ะ ทำไมไม่ตัดก่อนใช่ไหม ถ้าตัดก่อนแล้วมันจะไม่สวย มันจะไม่ตรงนะคะ ต้อง ต้องติดก่อน ติดก่อนแล้วค่อยมาตัดเอาทีหลังนะคะ มาชมกันค่ะ ติดยังไง เดี๋ยวเราก็จะลอกตรงกระดาษกาวข้างหลังออกนะคะ ทุกอย่างทำเองได้ง่ายๆค่ะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะคะ ก็ต้องระวังด้วย นิดนึง ใช้มือเปล่านะคะ โอเค มาดูกันค่ะว่านิ่มจะติดออกมาได้ดูดีไหมนะคะ ค่อยๆเอาลงนะคะ เอาลง นี่เลยค่ะ มาดูซิว่ามันจะออกมาสวยไหม อืม โอเค อันนี้เขาจะเป็นกระดาษกาวนะคะ เป็นกระดาษกาว นะ เราก็ต้องระวัง ระวังกระดาษตรงไหน ระวังกระดาษข้างบนตรงนี้นะคะ ด้วยนะคะ กระดาษตรงไหน กระดาษสีขาวของเรานี่แหละค่ะ นี่ก็ เอาให้มันพอดีกับร่อง ก็จะมีร่องของเราอยู่เนาะ ให้เขาเห็นไม้ด้วยนะคะ คือจะติดทั้งหมดมันก็ไม่สวยค่ะ ต้องติด ติดเอาแค่นี้ แล้วเราก็เอาคัตเตอร์มาลงนะคะ โอเค ค่อยๆนะคะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวนิ่มก็จะเอาคัตเตอร์ลงนะคะ เนี่ยกระดาษมันก็จะเหลืออยู่เยอะเหมือนกันนะ อืม เสียดายแต่ก็จะทำไงได้ล่ะ เพราะมันต้องเอาให้ เป๊ะ กับร่องประตู นะคะ เดี๋ยวเอาคัตเตอร์มาลงกันนะคะ เดี๋ยวนิ่มจะเอาคัตเตอร์ลงเลยนะคะ ต้องกรีดครั้งเดียวให้คมลึกเข้าไปเลยนะคะ ระวังด้วย เราต้องเอาคัตเตอร์นี้ให้ให้ให้ติดกับแผ่นไม้เลยนะคะ มันถึงจะตัดออกได้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะอยู่ตรงร่องของเขาพอดีเลยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็จะทำให้เสร็จนะ โอเคไหมคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่งแผ่น เห็นไหมคะ ข้างล่าง จากที่ไม่มีลวดลายก็จะมีลวดลายเป็น ดอกไม้แล้วก็ดอกซากุระนะคะ โอเคนะคะ หนึ่งแผ่นเสร็จไปแล้วค่ะ โอเคไหมคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้เป็น ภาพที่ออกมาได้ดูคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะคะ จากที่เป็นลายไม้ธรรมดานะคะ เราก็สามารถตกแต่งให้มันสวยงามน่าดูได้นะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ